ข้อยเลยอยู่ที่กินหม้องนี้
มาแล้วจ้ะมาแล้วมาได้จ้ะไปจะไปกรุงเทพจ้ะมาได้จ้ะพี่น้องจ้ะใครจะไปกรุงเทพก็มานะจ้ากำลังมารอรถไฟจ้ะพี่น้องจะเดินทางจ้ะ อื้อเส้นนี้ยังท้องฟ้าจ้ะ สถานีรถไฟอุดรนะจ๊ะชานชาลาจ้ะ แล้วก็ทางเขาเจ้ากำลังก่อสร้าง ทางรถไฟจ้ะพี่น้องเปลี่ยนเส้นเปลี่ยนอิหยังเปลี่ยนรางรถไฟจ้ะ ทางคุณจะกำลังเฮ็ดก่อสร้างจ้ะ ชานชาลาสถานีรถไฟอุดรธานีจ้า มารอรถจ้ะพี่น้องจ้าใกล้มาไปน้อรถอีจ้ะ ใกล้จะมาหรือยังน้อจ้ะรถจ้ะ คนโดยสารกำลังเริ่มทยอยมากันจ้ะ ย่องเงียกย่องเงียกย่องเงียกมาจ้ะ คนโดยสารกำลังจะเดินมาจ้ะ อึ๊บ เพื่อจ้ามังซื้อตั๋วพี่น้อง มังซื้อตั๋วไปสิไปไสกันมาได้จ้ะเด้อสถานีอุดรจ้ะรถไฟอุดรธานีจ้ะ ทางนี้เป็นตลาดจ้ะพี่น้องจ้ะ ตลาดทางรถไฟจ้ะ ของซื้อของขายของกิน เยอะแยะจ้ะ สะอาดสะอาดเลยพี่น้องจ้ะสะอาดมากๆเลยจ้ะ อันนี้ก็รถนั่งรอรถจ้ะเนาะรอรถจ้ะ เดี๋ยวรถก็มาจ้ะ มาเล่นแต่พี่น้องจ้ามาเล่นนั่งพักผ่อนจ้ะพี่น้อง มาเด้อจ้ะเมื่อยนั่งพักผ่อนได้จ้ะเด้อจ้ะนั่งพักผ่อนได้นะคะอุดรธานี ไหใหญ่จ้ะไหใหญ่จ้ะ ลมพัดเย็นดีดีจ้ะเพื่อน อาจารย์มีจ้ะเพื่อนจ้าสวัสดีจ้า